สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้ผมจะแบ่งปันจากพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรม1ซามูเอลบทที่28นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นบทที่บันทึกถึงประวัติของกษัตริย์ซาอูลซึ่งเป็นกษัตริย์พระองค์แรกของอิสราเอล และชีวิตของกษัตริย์ซาอูลนะครับซึ่งเป็นคนที่ไม่มีหัวใจให้พระเจ้าเลย มองมาถึงบทที่28ของ1ซามูเอลนั้นถือว่าเป็นจุดตกต่ำที่สุด ของกษัตริย์ซาอูลครับเพราะว่าเป็นเหตุการณ์เดียวในพระคัมภีร์ที่บันทึกถึงการเรียกวิญญาณขึ้นมา เป็นบทที่เต็มไปด้วยความมืดบอดฝ่ายวิญญาณครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างการเตรียมตัวรบกับพวกฟิลิสเตีย ซึ่งเป็นช่วงที่ดาวิดนั้นถูกผลักไสให้ต้องตัดสินใจว่าจะต้องอยู่กับพวกใคร ก็คือถ้าจะอยู่กับซาอูลก็โดนซาอูลข่มเหงโดนซาอูลไล่ล่า ดาวิดก็เลยตัดสินใจไปอยู่กับใครครับพี่น้องไปอยู่กับพวกฟิลิสเตียครับแต่นี่คือจุดเปลี่ยน พอฟิลิสเตียรับดาวิดไปพี่น้อง ก็กลายเป็นว่าซาอูลก็โกรธดาวิดอีก ก็เตรียมตัวรบครับ เตรียมตัวรบ เป็นบทที่ เป็นจุดเปลี่ยน ซาอูลนะครับหลงทางทั้งฝ่ายวิญญาณทั้งฝ่ายจิตใจ และศีลธรรม ซาอูลเหลือเพียงแต่ร่างครับที่อยู่เพื่อกำลังจะรอความตาย ฉะนั้นตรงนี้เองเราจะเห็นนะครับว่า พี่น้องเวลาที่ชีวิตของเราเนี่ยตกต่ำจนถึงที่สุดสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องสำนึกอยู่เสมอก็คือว่าอย่าทิ้งพระเจ้าครับ ให้กลับมา พี่น้องครับในยุคพระคุณยุคคริสตจักร พี่น้องต้องจำไว้อย่างหนึ่งครับว่า เรากลับใจได้เสมอพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ให้โอกาสเราเสมอตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่การกลับใจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งพระคุณพระองค์ทรงประทานโอกาสที่สองให้กับเราเสมอครับ เราเห็นนะครับ ขณะที่ซาอูลเตรียมตัวรบ นะครับเขาก็อยากจะรู้ว่าพระเจ้าจะให้รบยังไงจะชนะหรือเปล่า แต่พระเจ้าไม่ตอบครับ ไม่ได้ตอบซาอูลไม่ว่าจะเป็นทางความฝันนะครับหรือทางอูริมทูมิม ซึ่งเป็นสลากเสี่ยงทายหรือ ถามผู้เผยชนะ ผู้เผยชนะอย่าลืมครับพี่น้องเป็นตัวแทนของพระเจ้าใช่ไหมครับ ซาอูลก็ถามแต่ไม่รับคำตอบ พระเจ้าเงียบอย่างเดียวพี่น้องครับพระเจ้าเงียบนั่นคือพระเจ้าตอบ พระเจ้าเงียบกับซาอูลในที่นี้หมายถึงการพิพากษา การตัดสินแหละครับ นะไม่ใช่การทดสอบเหมือนกรณีโยบนะพระยาเวห์ไม่ตอบโยบ แต่กรณีโยบนั้นเป็นการทดสอบแต่นี่คือการพิพากษา เพราะฉะนั้น ระวังนะครับพระเจ้าเงียบ ระวังให้ดีครับเมื่อพระเจ้าเงียบแสดงว่าบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว และสำหรับซาอูลนะครับในบทนี้ก็คือความสัมพันธ์ ที่เขามีกับพระเจ้านั้นขาดสะบั้นลงอย่างสิ้นเชิง พระเจ้าพี่น้องครับทรงใช้หลายวิธีในการตรัส การเงียบนั้นก็เป็นการตรัสอย่างหนึ่ง ในยุคพันธสัญญาเดิมนะครับ พระเจ้าใช้หลายวิธีมากในการตรัส แต่เมื่อไม่มีใครเชื่อฟังไม่มีความเชื่อฟังเกิดขึ้นช่องทางทั้งหมดก็จะถูกปิดครับ นั่นเป็นที่มาของความเงียบของพระเจ้า เพราะฉะนั้นระวังให้ดีครับพี่น้องเมื่อพระเจ้าเงียบอาจเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการลงโทษการพิพากษา กับคนที่ไม่เชื่อกับคนที่ไม่มีใจกับพระเจ้า ฉะนั้นตรงนี้เองจึงระวังให้ดีแต่คริสเตียนเราพระเจ้าลงโทษไหม ไม่ลงโทษครับพระเจ้าตีสอนครับ นะดังโรมบทที่8ข้อ1เหตุฉะนั้นการลงโทษ หรือการถูกแช่งสาป จึง ไม่เกิดขึ้นหรือไม่มี ในผู้ที่พระเจ้ารัก หรือชนชาติของพระเจ้าเหตุฉะนั้นการลงโทษจึงไม่มีแก่ผู้ที่อยู่ในพระเยซู นะครับนั่นคือโรมบทที่8ข้อ1ฉะนั้น เมื่อพระเจ้าเงียบซาอูลทำไงครับ ซาอูลหันไปหาคนทรง ในบทที่28ข้อที่3ของ1ซามูเอล จงหาหญิงคนหนึ่งที่เป็นคนทรงให้แก่ข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะไปถามเธอพี่น้องเห็นไหมครับตกต่ำถึงที่สุด จุดตรงต่ำที่สุดก็คือว่า พระเจ้าเงียบ เขาไปหาฝ่ายตรงข้ามกับพระเจ้าครับก็คือผีมาร ไปหาหญิงคนทรง จริงๆแล้ว ในบทนี้นะครับ ข้อที่3พระคัมภีร์บันทึกว่าซาอูลเคยสั่งให้ทำลายคนทรงและหมอดู แต่มาถึงตรงนี้ข้อที่7เราเห็นเลยครับว่าซาอูลกลับละเมิดกฎหมายของพระเจ้า ซาอูลละเมิดคำสั่งของตัวเองด้วยซ้ำเคยสั่งทำลายคนทรงหมอดูแต่ตอนนี้กลับมาหาคนทรง นะครับคือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเสียใจ และเป็นเรื่องที่น่าอับอาย นั้นก็คนทรงเจ้าหรือร่างทรงนั้นหมายถึงคนที่อ้างว่าเขาสามารถติดต่อสื่อสารกับวิญญาณได้ นะครับคือคนทรง ซาอูลแสดงความขัดแย้งในตัวเองครับ เขาปลอมตัวสวมรอยเป็นคนอื่น ไป หาตอนมืดมืดค่ำๆมืดแล้วเพื่อที่จะไม่ให้คนเห็น และหันไปพึ่งพาสิ่งที่พระเจ้าห้าม ตรงนี้ครับ มันเกิดจากอะไร คำตอบคือมันเกิดจากความกลัวครับ ความกลัว ความขี้ขลาดตาขาว พอมาถึงว่าพระเจ้าเงียบแล้วก็กลัวแล้วครับทีนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาทำในทิศทางที่ปฏิเสธพระเจ้าตรงข้ามกับพระเจ้าแทนที่จะกลับใจใหม่กลายเป็นกลับใจเก่าครับ ความกลัวนี่ทำให้เขายอมละทิ้งหลักการของสวรรค์ เพื่อคำตอบที่ตัวเองต้องการ เพราะอะไรเพราะพระเจ้าเงียบไง จะให้ฉันไปหาคำตอบที่ไหนล่ะ เพราะฉะนั้นหลายหลายคนเนี่ยก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับ มันสะท้อนถึงจิตวิญญาณที่ว่างเปล่า ที่ผูกพันตัวเองอยู่กับความปลอดภัยเทียมเท็จหรือความปลอดภัยจอมปลอมที่ไม่ได้มาจากพระเจ้า เขากลัวครับ ก็เลยไปหาคำตอบ ที่มาจากร่างทรง แทนที่เขาจะกลับใจใหม่เขากลับใจเก่า พี่น้องครับความกลัวนั้นทำให้เราต้องปลอมตัว ความกลัวนั้นทำให้เราหลอกตัวเอง ความกลัวนั้นทำให้เราต้องไปในความมืด ความกลัวทำให้คน หันไปหาไสยศาสตร์หาคนทรง พึ่งพาสิ่งที่พระเจ้าห้าม เพราะอะไรครับแทนที่จะกลับใจใหม่เมื่อพระเจ้าเงียบ เขากลับหันไป อีกด้านหนึ่ง น่าสงสาร นะครับเขาแสวงหาคำตอบจากแหล่งที่ผิด แม้ว่าจะได้คำตอบในลักษณะที่ว่า อีกแบบหนึ่งซึ่งไม่ใช่ทางแห่งชีวิตทางชีวิตนิรันดร์ ครับพี่น้องครับบทเรียนในวันนี้คือ หันให้ถูกทิศครับ ถ้าพระเจ้าเงียบพี่น้อง นั่นเราต้องระวังแล้ว เมื่อ พระเจ้าเงียบเราต้องรีบกลับใจเสีย ขอพระวิญญาณของพระเจ้าสำรวจชีวิตของพวกเรานะครับ ในการที่เราเองนั้นจะไม่เป็นซาอูลครับ แต่เราจะเป็นดาวิดที่กลับใจ เมื่อเขาทำบาปทำผิด กับนางบาเชบา เขายอมรับว่าเขาทำผิดกับเจ้า พี่น้องเห็นไหมครับการทำบาปกับคน ก็เทียบเท่ากับการทำบาปต่อพระเจ้า ไม่รักษาบทบัญญัติไม่รักษากฎเกณฑ์ นะครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระเจ้า สำหรับชีวิตของซาอูลซึ่ง เขานั้นเป็นบทเรียนของเราในวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงส่งพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาสิ้นพระชนม์ บนไม้กางเขนแทนความบาปของข้าพระองค์ทั้งหลาย ทำให้ทั้งหลายนั้นมีโอกาส เสมอในการสารภาพบาปและกลับใจใหม่ และตั้งใจที่จะไม่ทำบาปนั้นอีกขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา ช่วยเหลือพี่น้องของข้าพระองค์ บางท่านบางคนที่หลงไป ขอพระองค์ได้ทรงโปรดให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ที่จะสำแดงพระคุณความกรุณาความรักของพระองค์ดึงพี่น้องเหล่านั้นกลับมา เดี๋ยวยิ่งตัวข้าพงหลายเอง ขออธิษฐานที่จะไม่ออกนอกทางของพระองค์ รักษาทางแห่งความบริสุทธิ์ไว้ จนกระทั่งลมหายใจสุดท้าย และข้าพงหลายจะได้รับบำเหน็จที่มาจากพระเจ้า ได้รับการยอมรับ ว่าเจ้าเป็นทาสที่ดีและสัตย์ซื่อ ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่ฟังเสียงศิษยาภิบาลทุกท่าน ให้มีความสุข ให้มีร่างกายที่แข็งแรงและให้มีสิ่งต่างที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ ที่เพียงพอสำหรับชีวิตของข้าพหลายเสมอ อธิษฐานมอบไว้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านสวัสดีครับ
หากว่าใครที่ใจเหน็ดเหนื่อยจงกลับมา แบกเรื่องราวมากเกินจะทน จงกลับมา หากความฝันต้องพังทลายจงกลับมา มอบหัวใจวางไว้ให้เรา จะรักษา เข้ามาหา เรา หากไม่รู้ต้องไปทางใด จงกลับมา ไม่มีใครสักคนเข้าใจ จงกลับมา ต้องผิดหวังเพราะใครบางคน จงกลับมา มอบหัวใจวางไว้ให้เรา จะรักษา เข้ามาหา เรา สิ่งที่ยับเยิน เราจะสร้างใหม่ เมื่อไรทางไป เรามีเส้นทาง คือไว้วางใจ เราให้ความหวัง เปิดใจอีกครั้ง เราเฝ้ารออยู่ หากไม่รู้ต้องไปทางใด จงกลับมา ไม่มีใครสักคนเข้าใจ จงกลับมา ต้องผิดหวังเพราะใครบางคนจงกลับมา มอบหัวใจวางไว้ให้เราจะรักษา เข้ามาหาเรา สิ่งที่ยับเยิน เราจะสร้างใหม่ เมื่อไรทางไป เรามีเส้นทางคือไว้วางใจ เราให้ความหวัง เปิดใจอีกครั้ง เราเฝ้ารออยู่ เพราะเรารู้จัก เรารู้จะเป็นเช่นไร เมื่อเจ้าร้องไห้ เราพร้อมจะเช็ดน้ำตา รีบกลับมาหา เราเฝ้ารอทุกเวลาเพราะเจ้ามีค่า ในสายตาเรา เพราะเจ้ามีค่า ในสายตาเรา สิ่งที่ยับเยิน เราจะสร้างใหม่ เมื่อไรทางไป เรามีเส้นทาง คือไว้วางใจ เราให้ความหวัง เปิดใจอีกครั้ง เราเฝ้ารออยู่